สลงประตูเลี้ยงอันชิมจุ่มเนาะสบายดีเพราะแม่พี่น้องลงป้านาอาสบุตรสกุลวันนี้เป็นเมื่อวันที่หนึ่งเดือนหกเราเป็นเมื่อวันเด็กวันปุกกปนไม้เป็นเมื่อวันเด็ก ขากันฉลองประตูเ e ล e ี้ยงอันิ้นจ sí, ุ oh. ่มเนาะเดวยวเดีวอนลินของลินเนจพ้ำเพิงน้ำหวานประตูไอรนเายเลยแม่เซ้ายเลยแม่เห็นกล้องกับเซหายทักทายสบายดีสบายอกสบายดีเอเตมเตินเดียวเดียว ไบเออสีหายน,นี่สีหา,า,านี่เดียวขาลิโยโอยายาพุดน่วนะมาเด้นมาเดิอ,ลลอ,ม,อม่กิ่นิีนจุ่มกินดาดเฮสองหมอุณได้นน่นะประตูเลียงขุนไห้องแถวเลียงไม่มียเฮสองหมอกูเนี้ยมีเนี้ยแน่นน้ำมันร้นใช่ไหมมีดาดเนจุ่มเนี้ย<ก>จุมนนจ่มมันน้ำสุก อันนี้จุ่มจีนเจว,ว่าหม,ออาม,ออาม้อยังโมโปรเนาะทานนิดหน่อยพร้อมพร้อมไหมล่ะส่วนป,ป,ปมะปะหมัมะมากินไหนแม่มี <วะ S 1> พื้น <วะ S 1> ที่หลายอยู่นี่นะมาเด้อสุขทุกคนอันนี้บิวกลินส่นแล้วแล้วนะแม่บ้านก็ได้กินแล้ส่วนแล้วจนนี้พอเลยกีนโมโปรต์่าบอร์จีนแล้วอ

มันเป็นอะไรมันเป็นหนามวนว่าบุรีแซีบอันพนอตีอันเตงอตีเอดิงข้างบนดนี่ยบุรีซบุรีเซยบอีกเยอ่โ้ทบุรีเอืออะน่ล่ะปกติสิ่งเือกว่า Quay mùi

เอาเอาดีที่ป่ะแซบได้กำลังแซบไอบิวก็ได้นางคูกับน้ำเพิ่งลงขุดเกี่ยวกดิ Dạ. Im lắm yeah. <laughs> không? Không phải ra Cái nhau nó bùa Bắt bùa lười bùa lười Bắt

เอาไปยังไงอิ่มแล้วต้องไปวันไหนพูดยังว่าอิ่มแล้วอยู่ 真的吗？ คือผ <laughs> ลบอกดีจัรอดแล้วก็เสีออิดแลวก็แ่อิเดปันด์เขาหนคมจะดุนแตนาโมปากเนาะ <laughs> มันเป็โงงามเล็กแต่แสงมันสอดได้ กาใหญ่กินน,น,นี้ก็ติดเลยไได้ลงลงใหม่เลยเมื่อวานนี้ตัดอันกิดอันคงเพียนนะติดกิิดได้ลบออกแล้วลงใหม่ชิ้นน้ำเก่ยวมีว่วน,นกินไปกิมมาเข้มอืมออ่ะจะลื่นสางางเงี้ยจะตี สิ่งของนี้เื่อว่าเพ็มใหรเน้ำเกลือเซ้มาเสพตัวไ่ก็มาเสพเซยเตัวเราขายเนอะที่บอกว่าโปรเบมีคนซื้อตัวข้าวหไีอะเสมังเนี่ย Hãy subscribe cho thêm. Ghiền Mì Gõ Để không? bỏ lỡ những video lại. อันไหนจุดหมดแล้วอันนี้ว่าอืใช้เขายังบริหารไหนอัะบขายังบริหารยืดยังบริหารเดิมนะก็เลยไปทั้งเด้นเก้าไม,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 ม่ดื่มเลยคือสิ่งใครรู้ทำนี่วะอืออืออือรู้ห้ามบอกใครยอยาร่าไปช่วยใส่เอาคืนกนไะด้

เพียงได้ไแ้พริกได้ไว้กุ้งคนไว้ไม่ได้คเพื่อนไส้เอ็เียงกันก็เซนซีเซนห้าเซนหกเซนคิดเนาะนี่เอาเซนซีตอทำไม่ค่ดี ายหลายมานั่นพุ้เตเนย้เตหัว<อ>แสนแสนายออ,อ,อ,อยอ๊ยอยค่อยค่อยินตาได้พวกเจ้ากินแล้วมาบิงทรศัพท์ับอยู่ว่าซิซอยลวแม่ติ้งไปแล้ว